หน่อยจับไปหน่อยอาจจะได้เห็นวิวข้างหลัง
อ่าโอเค
นะเพื่อนๆได้เห็นวิว
ตรงนั้นแหละ
ครับ อ่าที่เรานั่งตรงนี้เพราะว่านะครับ
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ
เรานั่งตรงนั้นไม่ได้ครับเพราะว่าเขาไม่ได้นั่งเพราะที่เขาแคบ
ที่นี่ ครัว
นะฮะ ก็เลยต้องมานั่งตรงนี้เพราะว่ามุมภาพ
ครัวชาวเลนะครับหัวหินนะฮะ
มันจะ เห็นทะเลได้นะครับอ่ะคุณสมิโจพูดได้เลย
วันนี้วันเกิด SunitJo นะครับ ก็เลย พอดีอ่า เรามาทานกันนะครับที่
ป๊อปเซียครับป๊อปเซีย
ที่ที่อ่าหัวหินนะฮะโอ้สุดยอดเลยครับบรรยากาศยามเย็น อันนี้นานแล้วที่ SunitJo ไม่ได้มานะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะไปทานด้านบนนะครับเขาเรียกว่า ซอยไนท์บาซ่าด้านบนอ่ะจะมีจะมีร้านอาหารเอ่อ
อ่าใช่ครับ
ลักษณะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดเหมือนกันเขาจะเอาเขาจะเอากุ้งหอยปูปลามาโชว์แบบนี้แหละครับ
อ่าใช่ครับ อ๋อจะมีอย่างนั้นนะ
เหมือนด้านหน้า อ่า ตัวใหญ่ด้วย
เราเดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่งเนาะ
ส้มตำไทย
เดี๋ยวเราไปเดินชมได้
อ่าเราไปชมดูนะว่า
สักครู่ไปไปดูนะ
เรามาทานอ่าบรรยากาศนะ
อลังการ อลังการเหมือนกับในยุโรปเลยครับ แบบโชว์กันเต็มเลย
อ๋อเลยฮะ
ส้มตำไทยใส่ปู
โอ้ยกุ้งหอยปูปลามีหมดเลยนะครับ
อ๋อ
ส้มตำไทยใส่ปูนะ
นะ เดี๋ยวคุณสปิโจ้นะจะพาเราไปดูนะครับว่าอลังการยังไงนะครับกับคุณน้อยไอ้คุณเล็ก
เล็กนะครับ
นะ
ค่ะ
อ๋อได้ได้
มาเอาไหม
ตำปูม้าตัวเล็กๆอ่ะ
ได้ได้ ได้ได้ได้
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะตอนนี้สักตัวนึงแล้วกัน
นะครับแล้วคุณสมิโจ้จะชิมดูฮะ
อันนี้เราเรากินอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวชิมให้ดูนะครับ สำหรับชิมโจนะฮะ
อ่า
เดี๋ยวมิสเตอร์ฮอตเซียคงจะอยากทานนะ หรือว่าน้องอูนะ
อันนี้
เดี๋ยวชิมแบบนี้เลย
เป็นหอยเชลล์นะครับ อ่าราดซอสอะไรครับเนี่ย ซอสอะไรครับนี่เขาเรียกซอสอะไรครับ
เนยค่ะ
อ๋อเนยเนยเฉยเนาะเหมือนเมื่อวานที่เราทำกัน
อืม
ใช่ค่ะ
เนาะ เมื่อวานเราก็ทำนะครับคุณคุณเล็กทำให้ทานนะฮะทำให้ทานที่แต่วันเมื่อวานที่ถ่ายไม่ได้พอดีคือมีชาวต่างชาติอยู่นะครับเป็นเพื่อนของคุณเนาะคุณเล็กนะครับ
เนยกระเทียม หอยเชลล์เนยกระเทียมอร่อย
ก็ เขาขอว่าเขาไม่ชอบถ่ายรูปครับไม่ชอบถ่ายวิดีโอ
แต่ถ้าเป็นคนไทยก็คงจะไม่ถูกปากเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติเขาจะกินแบบนี้
นะฮะเราเลยให้เกียรติเขา
แต่คนไทยนี่ถ้าใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็โอเคนะครับ แบบนี้นะ
นะฮะแล้วผมทานให้ดูนะว่าอร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อย เป็นไงบ้างครับคุณป๊อบเซีย ถ้าไม่อร่อยก็บอกอร่อยนะ
ก็บอกเลยนะฮะว่า ผมชอบสุดของคุณคุณเล็กมากกว่า
อ๋อที่ที่จันทร์มารีสอร์ทอ๋อ
ที่ว่าชอบใช่เพราะว่าอะไรไหมฮะแต่ด้วยด้วยหอยเนี่ยที่นี่ก็ดีกว่าเพราะว่าอันนั้นหอยแบบขาดสารอาหารตัวเล็กๆ
อันนี้คือหอยอ่ะเปลือกเขาเอาเปลือกมาต่างหากแล้วตัวหอยอ่ะเขาซื้อที่มันฟิตแล้วไงคะ
<laughs> อืม
ในแมคโครที่เป็นฟิตเฉพาะตัวหอยเอามาใส่มาทำ
อ๋อคือซื้อสำเร็จรูปนะ
ใช่
แล้วก็เอาเอาเปลือกจากเปลือกเฉยๆเปลือกที่เขาไปล้างใหม่แล้วทำใหม่รอบ
ใช่ ใช่ก็ดูสิว่ามันขาวสะอาดขนาดไหนเขาล้างแล้วเขาเอามาทำ
อืมอืม
ๆอ่าคุณ
ใช่ใช่
คุณอ่าคุณเล็กนะฮะก็อ่าแกเป็นแม่ครัวนะฮะคือมีตำแหน่งแม่ครัวด้วย <laughs> เจ้าของรีสอร์ทนะเป็นบอสใหญ่นะฮะอันนี้อันนี้ตำแหน่งนะฮะ
คนขับรถครับ
<laughs> นะแกบอกว่าอันนี้ฮะที่ที่นี่เขาใช้เปลือกหอยเก่านะฮะเปลือกหอยเก่าอะไรที่เสร็จแล้วไปล้าง
เอาไปฟอกครับไปฟอก
เอาไปเอาไปล้าง
มันดูสะอาด
เหมือนเดิมแล้วก็ไปซื้อพวกหอยเชลล์ที่แมคโครอ่ะที่สำเร็จรูปนะฮะแล้วมาวาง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 แล้วก็เอาอ่าซอสราดนะฮะพวกครีมเนยราดแล้วก็เอาไปอบนะ
ย่าง
ย่างใช่ไหมย่างใช่ไหมไม่เขาไม่ได้อบเลยอันนี้ย่างเลยอ๋อย่างนะฮะแต่ของคุณน้อยก็คือ
คุณเล็กครับ
เอ่อคุณเอ้ยคุณเล็กฮะคุณเล็กนี่คือเขาใช้ใช้ใช้หอยสดๆเลยฮะทั้งตัวทั้งเปลือกนะฮะเวลาแต่ผมแบบนั้นผมว่าจะหวานกว่าเนื้อหอยจะหวานกว่านะฮะทานตรงนี้เนื้อหอยมันไม่หวานนะคุณเรียกว่าไหมเนาะที่เราทานทำทานเองเนาะ
นั่นคือหอยที่ขึ้นมาจากทะเล
อ๋อสดๆเลยครับก็ข้างหน้าจะมีเรือประมงนะฮะเอาหอยมาขายเลยแต่ที่ที่ตลาดก็ตลาด <laughs> ที่คลิปที่เราถ่ายก็เราหาว่าโกหกบอกเพื่อนๆเลยว่ามีคลิปหนึ่งที่ว่าเราไปถ่ายอยู่ที่ทางข้ามทางรถไฟนะฮะแล้วนั่นนะฮะตลาดหอยที่นั่นแล้วโลยี่สิบห้าบาทถูกด้วยนะครับแล้วก็อ่าเมื่อวานนี้คือเราไม่สามารถถ่ายได้เนาะที่บอกเพื่อนๆดูก็มีเพื่อนชาวต่างชาติเขาเขาแบบว่าคือคือคนต่างชาติที่พูดชาวจากยุโรปก็เรื่อง
เขาเจ้าระเบียบนิดนึง
อ่าเรื่องเรื่องเรื่องสิทธิส่วนบุคคลที่เขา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 ถือนะเนาะคนยุโรปเขาถือนะคนไทยชอบวิดีโอเขาชอบกล้องเจอไม่ได้ครับเข้าหาเลย <laughs> นะอ่าเรามาทานกุ้งดีไหม
อร่อยค่ะเนี่ยอร่อย
กุ้งฮะกุ้งอันนี้ไปทานได้เลยครับนะ
อร่อย
คุณเล็กตักให้ทานเลยฮะเราลองทานดูต้มส้มปลากระบอกปลากระบอกป่ะครับอ่าต้มส้มปลากระบอกนะ
ปลากระบอกต้มส้ม อันนี้แท้ชิมอร่อย
อืมอร่อยเลยอ่ะผมไม่เคยทานต้มส้มแบบนี้นะผม
ออกหวานๆหน่อยเนาะ
เออผมว่าออกหวานไงมันออกหวานมันทำให้อร่อย
เป็นรสชาติแปลกใหม่
คือมันแปลกใหม่นะปกติต้มส้มมันออกเปรี้ยวๆเค็มๆเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือสูตรดั้งเดิมหรือว่าเป็นสูตร
อันนี้คือสูตรสูตร
หรือสูตรใหม่ที่ดัดแปลง
ไม่ไม่ต้มส้มในสูตรแบบนี้ค่ะมันจะต้องออกหวานหวานนิดนึง
สูตรแม่กลอง
อ๋อ
แต่ว่าเขาชื่อต้มส้มเฉยๆแต่ว่ามันต้องเป็นสามรส
คือจริงๆแล้วต้องออกหวานๆหน่อยหนึ่งถึงว่าใช่ใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเพิ่งรู้เองนะครับว่าต้มส้มมันต้องออกหวานๆหน่อยหนึ่งไอ้ต้มส้มนี่มันอาหารใต้หรืออาหารอีสาน
ภาคกลางนะ
คนคนอีสานก็มีเนาะต้มส้มเนาะต้มส้ม
ต้มส้มอะนะ
ลงคนละแบบ
คนละแบบนะบ้านเรานี่ส้มแบบส้มจริงๆนะเปรี้ยวๆเค็มๆ
ค่ะ แต่ส้มภาคกลางเขาอย่างเงี้ยค่ะ
นะ อันนี้อันนี้ภาคกลางหรือภาคภาคใต้
กลาง
ภาคกลางนะ
นี่นี่นี่ของเราของเรา
อืมหอมหอมอร่อย
ซีฟู้ดซีฟู้ด
หวานหวาน
เป็นแบบ
โอ้โอ้เหรอครับ
ทำดีทำดีเอาวางตรงนี้ก่อน
ถ้าหล่นเดี๋ยวลูกทำให้ใหม่หมดนะมาเลยครับมาแล้วครับ
วางก่อนรับก่อนรับก่อน
มาแล้วครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับคะน้าหมูกรอบนะฮะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดูอ๋อไม่ใช่ครับ มันจะเป็น
อ่าเขาเรียกว่า
ซีฟู้ดทะเลเผาทะเลเผาอ๋อครับครับ
ซีฟู้ดทะเลเผานะ รวมนะฮะอันนี้สั่งแบบรวมหรือแบบหรือหรือสั่งที่อย่างที่อย่างที่อย่างแยกกันมาอ๋อรวมเลยนะ
รวมรวมมิตร
อันนี้จานเท่าไหร่ครับ สี่ร้อยห้าสิบผมว่าไม่แพงนะ
อ๋อ ครับ
ไม่แพงนะก็เทียบแถวแถวบ้านเรานะ
ครับ
บ้านเรากลับแพงกว่านะ ก็ได้ได้ที่นี่สดๆเนาะ
ครับ
ราคาไม่แพงครับ
ก็มีกุ้งมีหอยปูปลา มีหมึกหมดไม่ครบสูตรเลยนะฮะมีหอยปูปลากุ้งแล้วปลาหมึกปลาหมึกด้วยนะฮะ
นะฮะ
ก็เอาไปเผานะครับ ก็เดี๋ยวยังมีอีกสี่ห้าอ่าอีกสิบรายการนะที่สั่งไปนะอันนี้เดี๋ยวจะตองต้องต่อโต๊ะแล้วนะเพราะว่ามันอาจจะไม่พอนะเพราะว่า ทานกันวันนี้นะครับ อ่าเริ่มจะมองค้อนกันแล้วนะครับ <laughs> อ่านะฮะดูนะครับ
<laughs>
อร่อยมากนะฮะร้านนี้
เขาบอกต้มส้มนี่ผมชอบเลยอ่ะ
ครับ มีมีอะไรที่ไม่อร่อยบ้างฮะคุณวับเสียอร่อยทุกอย่างใช่ไหมครับ
ยังยังยังแต่ว่ามันคือถูกปากหมดอ่ะแต่ว่าถูกปากเขาเขาก็เราพูดได้ว่านี่อร่อยไหมแต่ว่า
หวานนะ
มันสู้ที่เราทานเมื่อวานไม่ได้มันว่าอันนั้นมันมันสด
ครับ
อันนี้มันต้มมาแล้วมันจืดจืด
เขาเผาเขาเผา
มันไม่มันเป็นหอยหอยหอยแมคโครไง
อ๋อเหรอ
หอยเอ่อหอยที่เขาต้มมาเนาะต้มแล้วแช่แข็งมา
อืม
เขาฟิตมา มันไม่อร่อยเนาะเหมือนกุ้งอ่ะไอ้กุ้งที่ว่ากุ้งแมคโครนะฮะที่เขาฟิต ใส่แข็งเอ่ออยู่ในแมคโครที่ขายเป็นถุงๆอ่ะนะ นะอันนั้นไม่อร่อย นะ พอพอเรามาทำมาทำข้าวต้มหรือว่าทำอะไรก็ช่างหรือว่ามาทำต้มยำเนี่ยมันจืดนะมันจืด
โอ้ส้มตำมาแล้ว เอามาตั้งตรงนี้ตั้งนี้ตั้งนี้เออตั้งข้างไม่แค่แหละเดี๋ยวเคลียร์โต๊ะ นี่ครับ มาแล้วครับเยอะแยะเลย
มาแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ก็
อีกเมนูนะอีกเมนู
ก็ต้องขอบคุณคุณป๊อปเสียนะที่สั่งเอ่อที่ช่วยที่เลี้ยงSunitJoวันนี้นะครับ ก็คงจะไม่ถึงสองหมื่นนะครับ เพราะว่ามื้อนี้นะฮะต้องขอบคุณป๋ามากนะครับ นี่เพื่อนกันนะฮะรู้ใจมากเลยนะครับ รู้ว่าวันนี้วันเกิดของSunitJoท่านก็เลี้ยงนะครับผมต้องขอขอบคุณท่านไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ นะครับ น้ำตาอ่าหัวหน้าแข้งท่านคงไม่ร่วงนะครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อะไรนะครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> ครับผม
ออกช่วยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อผมนึกว่าผมนึกว่าจะช่วยทั้งหมดเลยโอ้อ๋อไม่เป็นไรก็ก็ยังดีครับ
ตามที่ตกลงครับ ไม่น่ารักครับจะได้กินฟรีนะฮะ
<laughs> โอ้ยตายแล้วนั่งกุมขมับตายกี่พันวะเนี่ยสถานะงานนี้
เราไม่มีอะไรนะเราสองคนเราก็เล่นอย่างนี้ตลอดครับมันการเป็นการสนุกสนานนะฮะมันเพลินนะฮะเรา
ไม่เป็นไรครับ ครับ
ไปไปท่องเที่ยวบางทีมันเครียดนะ
ครับ
เครียดไม่ได้ทำเนาะ ถ้าหาอะไรที่มันทำให้มันตลกตลกคุยก็ได้แย่เล่นนะฮะ
ใช่ ไปดู อันนี้เขาเรียกว่าส้มตำ
คุณการไทยเหมือนกันนะเวลาไปอย่างเงี้ยก็เขาแย่กันเงี้ยไม่มีอะไรไม่ได้ทำนะเขาก็เอาสนุกสนุกกันไม่มีอะไร
ส้มตำ ส้มตำ
ส้มตำอ่าลองยังตอนนี้มาลองอันนี้เลยลองกุ้งเลยเนี่ยผมลองนี่ไปละคืออันนี้อร่อย
ยัง
คือปัญหาอาหารเยอะเหลือเกินฮะอาหารเยอะเหลือเกิน
กินให้หมดด้วยนะ
อาหารสั่งเยอะเลย
โอเค เดี๋ยว ก็ต้องแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับของ SunitJo Travel Channel นะครับ ในบรรยากาศยามเย็นนะครับ ร้านครัวชาวเลหัวหินนะฮะ Thanks for watching. uh, this this is uh, Chalet restaurant in หัวหิน
ลืมเลยเขาเรียกกุ้งอะไรนะ กุ้งอะไรนะที่แกว่าผัดอะไรนะ
uh,
ซอสมั่วค่ะ
จำ
today happy birthday
อะไรนะ
กุ้งซอสผัด ซอสมั่ว
uh, to me
อ๋อ กุ้งผัดซอสมั่ว
in uh, on ten. Can you refer me March, April, May, June
คือ ทำมั่วๆนะฮะคือเหตุผลที่ทำมั่วๆให้มันอร่อยนะครับเป็นสูตรของทางร้านพิเศษ
ten June
เห็นแกบอกว่าใส่อะไรนะจำไม่ได้ละผมลืมเลย
uh,
แก่แล้ว
nineteen seventy-two. I born in nineteen seventy-two. Thank you. อร่อยครับ